ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาในเดือนมกราคม 2569 เดือนแรกของปี ชาวลัคนาราศีตุลบอกเลยนะว่าเดือนแรกของปีนั้นชะตาคุณก็มีอะไรต่อมีอะไรให้ขยับหรือว่าได้เข้าไปทำ แล้ว เป็นช่วงแห่งการเริ่มต้นที่ดีและที่เด่นที่สุดเห็นจะเป็นเรื่องของการงาน ดาวสามดวงเล็งไปยังเรือนการงานของคุณและมี ดาวราหูดาวเสาร์ดาวพุธ ดาวพฤหัสนั้นตรีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาราศีของคุณ สามารถออกคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ 1-5 เป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับเงิน ติดต่อธุระปะปังใดๆมักจะได้รับความสำเร็จดี 6-10 ช่วงนั้นอบอวลไปด้วยเรื่องความรัก เรื่องเซ็กส์หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณเองนั้นโน้มเอียงไปทางเรื่องรักๆใคร่ๆ11 จนถึง 15 16 ถึง 20 การงานมีความสำเร็จดีต่อเนื่องมีข่าวดีในเรื่องของการงาน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโอกาสจะรับทรัพย์รับเงิน 21 จนถึง 25 มีความสำเร็จในเรื่องของการงานแต่เป็นช่วงที่คิดมากเป็นช่วงที่มีความรู้สึกวิตกกังวลกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแล้วก็ 26 จนถึง 31 ช่วงนั้นการงานจะมีความสำเร็จดีภาพสรุปโดยรวมถือว่าในเดือนมกราคม 2569 สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีมีข่าวดีเรื่องตำแหน่งมีข่าวดีเรื่องการย้ายงานมีข่าวดีเรื่องการโปรโมทมีข่าวดีเรื่องของการหยิบยกเอาสิ่งที่คุณแพลนเอาไว้ในปีเก่ามาทำในปี 2569 ตั้งแต่ต้นปีตรงนี้ ในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้อง นะแต่ให้ระวังขอให้ดูให้ดีว่าคนคนนี้เกี่ยวข้องแล้วนำพาสิ่งที่ดีเข้ามาหรือว่าเอาเรื่องทำให้เราเสียชื่อเสียงเข้ามาดูให้ดีแยกแยะให้ดีนะครับอย่าเอามาเป็นปัญหานะบางทีบางครั้งเราทำอะไรตามใจตัวเองลืมดูว่าคบแล้วนำพาเรื่องวุ่นวายมาให้ก็ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ด้วย ชาวลัคนาราศีตุลนะครับเปิดเดือนแรกมาในปี 2569 นี้ผมถือว่าดีนะผมชั่งน้ำหนักด้วยตัวผมเองจากการเนี่ยดูรอบวงโคจรของดาวเนี่ยเพราะว่าทั้งงานทั้งเงินดูเหมือนกับมันกำลังจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาเรื่องของความรักก็ไม่ใช่ไม่ดีแต่ขอให้ทำอะไรแต่อย่างมีสติคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วนะฮะจะเผลอไผลไปคบอีกคนนึงนะมีความเป็นไปได้ตั้งแต่ต้นปีเลยหรือจะไปชอบเอาคนที่ เขาเองไม่ได้โสดก็มีความเป็นไปได้หนุบหนับหนุบหนับอยู่เหมือนกันตั้งแต่ต้นปีมกราคม 2569 ชาวลัคนาราศีตุลอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะละเลยไม่พูดถึงไม่ได้เลย นะครับนั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหมนั่นหมายความว่าเดือนนี้เดือนแรกของปี ใครที่ปกติทำงานที่จะต้องเดินทางอยู่แล้วก็มีความสำเร็จดีอยู่ สำหรับใครที่ปกติไม่ค่อยได้เดินทางมีโอกาสจะเดินทางแล้วมีโอกาสที่การเดินทางนั้นจะนำพามาซึ่งรายรับอินคัมหรือโชคดีต่างๆในเรื่องของการเงินเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศี ตุลนะครับซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ดูดวงDบายทีวีแล้วก็ทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงเอาไว้เลยจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครฟังดวงฟังไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตนะกดเลยกดเลยกดแล้วเฮงกดแล้วโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ